สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับบีสูนะวันนี้มาเจอกันตอน 10 โมงนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเล่นเกมนะทุกคนอย่าเพิ่งรีบนะครับผมมีสูตรที่แบบว่าจะทำให้มันแตกร่อยแตกล่านะทุกคนฮุบ
หายตัว หายตัวหายตัวไปแล้วหายตัวมองไม่เห็นหรอกกูหายตัวหายตัว หายตัวหายตัวไปแล้ว
โอเคครับวันนี้มากลับมาแล้วทุกคนเมื่อกี้ผมไปแบบว่า บิลเลเดอร์บิลลาดินนะทุกคน วันนี้มาเจอกับทุน753นะครับ753ไม่รู้อะไรนะสมองผมคิดว่า753เอามาเลยยัดเข้ามาเลยมีเศษด้วยแหละเศษ50 บาท53 บาทนะ เดี๋ยวขอไปเริ่มที่เบ็ด10 บาทเลยแล้วกันทุกคน ยังไงก็ลุยตะลุยไป30 ไม้ดูดิวันนี้ผมจะเจ๊งหรือว่าจะรวยนะทุกคน เราอยู่กับเกม กิเลนนะครับกิเลนเล่นๆนะอุ้ยดอกนี้โอ้โหดอกแรกก็มาแบบสวยๆเลยทุกคนอุ้ยหม้อไฟมาสวยมากคิวเจแถวแรก เจแถวแรก คือไหลไหลนานๆไหลชิวๆหน่อยเว้ยคือไหลเข้าฟรีหน่อยเว้ยกิเลนเว้ย ดูดิวันนี้ผมจะแตกร้อยแตกล้านหรือเปล่าห่างหายกันไป2 วันนะทุกคน ไม่สบายนะครับขอโทษทีนะที่ผมไม่ได้ลงคลิป2 วันเลยนะ ยังไงผมจะพยายามลงคลิปเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆของผมก็วันละคลิปนะครับ ยังไงก็ ไม่แนะนำนะครับให้เด็กอายุต่ำกว่า18 ปีนะครับ เข้ามารับชมนะหรือว่า ยังไงนะผมพูดไม่ถูกอ่ะอยากให้แบบว่าอายุ19ขึ้นนะทุกคน คลิปนี้แบบไม่เหมาะสมกับเด็กน้อยอ่ะเข้าใจนะน้อง ก็ไปพาผู้ปกครองมาดูด้วยนะเอาจริงนะ <laughs> ไปพาผู้ปกครองมาเล่นด้วย ก็แย่แล้วทุกคน ไปต่อวิ่งมันเข้าฟรีให้ผมดูดิวันนี้มันจะแตกหรือเปล่าแต่มันของฟรีนะ คูณเข้าไปคูณ2บวก3ไม้เป็น8ไม้ คูณ2บวก8เป็น8ไม้ไปเริ่มเลยว่ะทุกคน ดูดิมันจะแจกให้ผมเท่าไหร่อุ้ยบวก1สวย สวยงามตามท้องเรื่อง ติ้ง ไปต่อไปต่อทุกคนชิงฉาบทัวร์ มันไม่ได้ชิงฉาบนี่หว่าเค ไปอะไรอีกเลย6ไม้ดูดิคูณเท่าไหร่คูณ5ไปแล้ว ผมจะได้เท่าไหร่วะผมเล่นกิเลนแทบไม่เคยแตกนะทุกคน เล่นกิเลนไม่เคยแตกเลยอ่ะมันจะไหลของฟรีมาให้ผมไง ไหลของฟรีมาปุ๊บใช่แล้วผมจะหัวร้อนอะไรเงี้ย ต้องลองซื้อดูอ่ะทุกคนแต่ผมขอทุนสักประมาณ 5,000 แต่ผมซื้อให้นะหรือว่า10,000เลยดีว่าจะได้จัดเป็ดร้อย เป็ดร้อยอ่ะร้อยล้านอ่ะ มันจะแจกให้ผมมาวะอุ้ยคูณ13มาแล้วเหลือ4ไม้ยังไง ถ้าเรือมานะสำเภามานะเฟี้ยวดอกเนี้ย แบบพาไปนั่งเรือใหญ่เรือยอชต์เลยอ่ะจริงวิ10มาสวยคูณ14แล้วอุ้ย15แล้วทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโหถ้า10มาตัวง่ายๆมันไม่มาวะ ได้มา564นะของฟรีนะทุกคนอย่าไปคิดมากสุกลอกายบวกไป1ไหนติ้ว ไป ดูดิผมจะได้เท่าไหร่อุ้ยทำไมมันมาดีจังวะสวยไหลอีกได้ไหม A K มาอีก A ไม่ได้ K น้องพี่ไม่อยากเมาอ่ะเข้าใจ เออดอกนี้ก็มาสวยดอกนี้ก็มาสวยไปต่อครับอุ้ยมันเข้าฟรีมาผมต้องขยับ bet นี่หว่าผมลืม ไปขยับ bet ดูดิผมจะได้เท่าไหร่ อุ้ยแต่ไหลนอกมาดีมากเลยนะทุกคนไหลในก็มาดีนะครับแต่ผมไม่แนะนำให้ซื้อก่อนนะให้แบบให้มันไหลเข้าฟรีอ่ะดูดิทุกคน ดูตามท้องเรื่องสกูตเตอร์มา2แล้วทุกสกูตเตอร์มา3ขอ K แถวแรก ขอ K แถวแรกสกูตเตอร์มา3แล้วเออสวยไม่ใหม่สัก2ตัววะคือแบบโลภมากลาภหายนะผมอะ สวยสวยคูณขอคูณหน่อยก็ได้ มันไม่มาคูณให้ผมอ่ะไม่งั้นได้9ไม้ มันจะได้เท่าไหร่วะเนี่ยฮะ มันจะให้ผมมาเท่าไหร่วะถ้ามันไม่มีคูณอ่ะ มันไม่มีคูณอ่ะเข้าใจ เอออุ้ยโห10ก็ไม่มาแถว3ยังไงต่อวะโหเรียบร้อยวันนี้ไม้นี้ผมไม่หวังนะเอาจริง ผมขอนั่งชิวๆเลยกัน นั่งชิวๆเลย เออดูดิมันมาอะไรให้อ่ะคูณ2เองคูณ3เออถ้ามันบอกว่า ได้ไม้แรก2ไม้แรกปุ๊บแล้วมันคูณเยอะๆอย่างเงี้ยโอเคน่าเล่นแต่นี่ไปบอกมันไม่คูณเลยอ่ะมันไม่หนุกเลยอ่ะทุกคน ข้ามไหม ตัดช็อตนี้ไปเลยตัดช็อตนี้ทิ้งเลยเอ้ยแต่ไม่ผมจะแบบว่าให้ทุกคนเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะเกี่ยวอะไรวะเออเดี๋ยวผมจะให้ดู ทุกช็อตทุกมุมเลยนะเออจะได้รู้ว่าแบบ เออเดี๋ยวหาว่าผมล็อกอะไรเงี้ยแต่แบบว่าผมจะไหลให้ดูไงว่าแบบวิธีการไหลนอกของแบบ เทพศูนย์เป็นไงเข้าใจเออเนี่ย <coughs> แต่เมื่อกี้มันก็ได้มากกว่าเมื่อกี้แล้วนะ อุ้ยขึ้นพันแล้วอะ ผมบอกแล้วอยากให้ทุกคนดูนะครับทุกช็อตทุกมุมนะ ถึงมันจะคูณไม่เยอะแต่ทุกคนก็ดูคูณเป็น11แล้วอะขึ้นไปพันแล้วอะเออแค่นี้ผมก็ได้แบบ โอเคโล่งอกโล่งใจอะไรเงี้ยน้องเดี๋ยวดูบวกมา1ได้มาอีก1ไม้แล้วมันก็ไม่มาแล้ว ตามสูตรที่มันวางไว้นั่นน่ะเออเห็นไหม เจมาให้ตบเลย บอกแล้ว แต่อย่างอื่นมาไงเอ้า บอกแล้วเจมาให้ตบเลยเดี๋ยวผมตบโชว์กลางกล้องเลยอ่ะ เออไปต่อครับไหลเข้าฟรีมาอย่างนี้ผมขออนุญาตขยับเบสเลยนะ เออหยุดให้พี่ขยับหน่อยน้องอย่าไหลอย่าใหญ่อะไรอย่าไหลเยอะนะให้พี่แบบขยับหน่อยได้ไหมอ่ะ เออคือพี่อยากได้เงินแหละน้องแต่พี่อยากขยับเบสไงอยากให้ได้มากกว่านี้ไงน้องเข้าใจ ดูดิมันไหลดีเกินทุกคนตอน10 โมงอ่ะ ไหลมา300โอเคไหล50ไปเลยดีกว่าทุกคน พูดช้า พูดแพร่มทำเพลงเยอะไปแล้ววิสกูตเตอร์มา2ไงก็มานี่เป็นไงปากมงคลจัด มงคลจัดไหลเคต่อ เวอร์มงคลจัด โคตรมงคลจัดเลยอ่ะเออสกูตเตอร์ไงบวกบวกคูณบวกเออตามวางไว้เป๊ะๆแต่ทำไมมันมาแค่4อันเองอ่ะ ดูดิไม้เนี้ยถ้าไม่เกิน 2,000 อ่ะผมตบโชว์กลางกล้องเลยอ่ะจริง ตบโชว์กลางกล้องเลยอ่ะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเคลียร์แล้วนะน้อง คือแบบ มันควรที่จะมามากกว่า 2,000 เนี่ย K J นะK ต่อ K ต่อ 10 มาแถวแรกด้วย น่ะเห็นไหม <coughs> โอ้ยดอกนี้ 3,500 เกือบโดนตบแล้วหลาวน้องบราวน้องบราวเกือบโดนตบแล้วน้องบราว รอดปุยรอดปุย รอดปุยนะครับขึ้นมา 3,000 แล้วทุกคนขึ้นมา 3,000 แล้ว มานี้ผมจะได้เท่าไหร่เอาสักประมาณ 4,000 ไหมไม่หวังมากไม่โลภมากนะครับเดี๋ยวลาภหายนะ วิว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 วิแต่ก็อยากได้นะ 4,000 นะ แต่ก็อยากได้อยู่นะจะได้แบบขึ้นหมื่นแล้วไปซื้อให้ทุกคนดูไหมครับว่าการไหลนอกหรือว่า ซื้อนะครับ มันแตกต่างกันยังไงนะแต่ผมก็ทำมาหลายคลิปแล้วนะก็ทุกคนก็เห็นมานะว่าการไหลนอกมันดีกว่าการไหลในนะครับ เพราะจะได้ไม่ท้องเข้าใจไหมทุกคน อย่าไปหาไหลในนะครับ 4,000 4,000 เป็นไงล่ะ K แถว2ไป K แถว2มาให้ตบเลย แย่แล้วทุกคนทุกคนดูครับ จับตาจับตูดดูดีนะ นี่เช็ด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  มันเป็นเคล็ดนะครับมันเป็นเคล็ดนะ เข้าใจนะ มันเป็นเคล็ด ดอกนี้แตกมา 7,000 ไหลเข้าฟรีทุกคนไหลเข้าฟรีแตกมา 7,300 92 50 ตังค์เลยนะมัน ไปต่อ พอแล้วผมจะไปไหลเบ็ดร้อย ผมไหลเบ็ดร้อยเสร็จปุ๊บ ผมว่าไม่ได้ไหลเบ็ดร้อยแล้วล่ะน่าจะมาเข้าฟรีก่อนนะดูทรงแล้วสกูตเตอร์มาแล้วนี่อุ้ยดู อุ้ยทุกคนเห็นไหม โหใจผมเต้นจริงเนี่ยทุกคนนะผมให้ฟังเอาปะ เดี๋ยวผมให้อุ้ยมาเยอะด้วยรอบนี้มาเยอะด้วยเบ็ด50เคถ้าแตกไม่เกิน 7,500 นะ เห็นป่ะทุกคนเป็นเคสนะครับการเช็ดหัวผมเมื่อกี้ นะเป็นเคสนะครับ บอกแล้วนะต้นคลิปผมบินแบบบินลาเดอร์บินลาดินเนี่ยอะไรนะ ดูดิวันนี้ผม คือแบบมันไหลฟรีเกินน้อง เพิ่งมาเพิ่งมา เพิ่งมาโหคือเหลือ5ไม้เพิ่งมาโอ้จบแล้ว โอ้ คือถ้ามาคูณ10คูณ11อะไรเงี้ยมันรวยแล้วน้องเข้าใจไหม กิเลนกินใจอ่ะนี่ โอ้ยไปต่อไปต่อไปต่อนะครับโหสองไม้โอ้ย มาทำไมเนี่ยน้อง เอ้ยมันบวกอยู่บวกอยู่บวกอยู่ บวกอยู่ บวกบวกบวกไม่หนึ่ง ติ้ว ไปต่อไปต่อครับไปต่ออะไรต่อคิวเหรอคิวต้องมาแล้วมั้งโอ้โหชิงชาทัวร์มาอีก โอ้คูณ13ไปแล้วน้องโอ้โห มาสักไม้สองไม้ก็ไม่ได้หรอวะฮะ ถ้ามันมาถ้าเคมาน่าจะรวยอยู่ โอ้โหไม่เท่าไม้เมื่อกี้เลยวะ ขึ้น bet 100แล้วทุกคนเอ้ยผมซื้อ bet 100ไปซื้อ bet 100โอ้โหมาโคตรน้อย ถ้ารอบเนี้ยไม่ได้แตก 7,500 ก็จบนะ อุ้ยตาเขียวด้วยนี่เป็นสูตรถ้ามันตาเขียวมันจะแตกนะทุกคนเป็นสูตรมันจะแตกนะตาเขียวอะ ตาเขียวก็ไม่เท่ากับตาแดงนะครับนี่แค่นั้นแหละ แรงลมดีตาเลยแดงแค่นั้นแหละ ไปต่อทุกคน ดูดิวันนี้ผมจะได้เท่าไหร่จะได้จะเสียนะครับ ผมว่า จบไหมดีผมว่าไปดีกว่าผมไปดีกว่าทุกคนแม่ง เสียลมอ่ะเสียลมที่มันเข้าไม่เข้าอ่ะเข้าใจนะ ถ้ามันไม่แตกอ่ะถ้ามันไม่แตกเนี่ยผมน่าจะไปนะครับ เคแถว3เคอะไรวะเอไหนเห็นปะไปพูดผิด ไงผมพูดผิดโทษแล้วกันทุน ขอโทษแล้วกันอุ้ยเจมาสวยอุ้ยดอกนี้ยังไงอะไรมาต่อ ขอเหมือนกันโอ้โห ถ้าเป็น10ก็แตกอ่ะ บอกให้ดอกเมื่อกี้ ถ้าเป็น10ก็แตก อุ้ยขาดทุนเท่าไหร่อ่ะโอ้น้อง บวกมาให้ก่อนได้ไหมคูณ15ไปแล้วนะ โอ้โหวายมาสวยๆแต่แม่งแบบ วายมาสวยจัด โอเคไม่ลง คูณ19ไปแล้ว โอ้น้อง โอ้น้อง ขาดทุนนะทุกคนซื้อเห็นไหมผมบอกแล้วขาดทุน ไหลไป3ไม้ ไหล3ไม้เนี่ยไม่ถึง3ไม้ด้วยเข้าฟรีเอ้า กำลังแอคเลย1 <coughs> ไม่อยากแอคเลยอะครับ ไม่อยากแอคเลยอะครับสุดหล่อ นี่ทำเสียง boxing ด้วย โอ้ยฟีวะน้องสามไม้จะเข้าเป็นไงปากข้อมงคลอาจารย์ ปากข้อมงคลจัดวิ ไม้เนี้ยผมจะเอาคืนเมื่อกี้ผมได้ 12,000 ไงผมจะเอาคืนไม้เนี้ยแหละ เราบอกแล้วซื้อเป็นไงล่ะแตกนายท้องเลยล่ะทุกคน ท้องเลยปะล่ะ หลายน่องหลายน่องค่าเข้าอ่ะอังคิดเอา หาเล่นหาตามได้นะครับหลายน่องไง เหลือ4ไม้ ขาดทุนอยู่ 4,000 น่ะผมต้องได้อีก 4,000 น่ะถ้าไม่ได้โกรธอ่ะ จริงผมเลิกเล่น20 วัน ทุกครั้งที่มันบวกผมจะมีเอฟเฟกต์ให้มันนะ อุ้ยยังไงอะ โอ้โห อุ้ย อุ้ย บาเฮอบาเฮอมันกลับมาให้ผมว่า มันกลับมาให้ผมว่าเห็นป่ะ ไม้ไหลในเป็นไงทุกคนได้5,000 วิบวกไปอีก ติ้ว อุ้ยต่อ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 โอ้โห ได้5,000ก็ยังดีนะทุกคนจบแบบสวยๆงามๆนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกันนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอย่ากดไลค์กดแชร์หน่อยถ้าใครสนใจจะเล่นตามนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ